สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เราไปดูกันว่าดวงของ คุณนะครับเขาจะคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวเขา นะครับ ไพ่ใบแรกคืออัศวินถือเหรียญ2ถ้วยแล้วก็เป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา3เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Empress นะครับโอ้โหไพ่ดีทุกใบเลยนะสำหรับชาวกุมแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพราะว่าแถวล่างยังไม่มีเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งคือเท่าที่ดูนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างดูมีโอกาสแนวโน้มของการปรับการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามนะครับความรักที่ดีต่อกันความรักที่มีความรู้สึกที่แบบไปในทางเดียวกันได้มากขึ้น นะครับชาวกุมลัคนากุมตอนนี้ดาวคู่ของคนรักของคุณได้เดินโคจรอยู่ที่ภพเรือนสุภะเป็นตำแหน่งนิจด้วยนะครับการที่ดาวคู่เนี่ยเป็นตำแหน่งนิจเนี่ยหมายความว่าตัวเขาเนี่ยอ่อนกำลังลงนะครับอยู่ในเรือนสุภะคือความสำเร็จคือหมายถึงคันลองคองธรรมที่ดีความสุขความสมหวังนั่นเองมันทำให้เขาเนี่ยใจอ่อนที่อยากจะมีเราอยากจะเข้าหาเราอยากจะมีการพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามหลังจากที่เคยมีประเด็นและปัญหาในช่วงสุริยคราสที่เกิดมานะครับตอนนี้ก็เริ่มคลี่คลายเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มกลับมามีโอกาสดีๆความรักความสัมพันธ์เริ่มมีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีในเรื่องของการที่จะได้พบปะเจอกันหรือสามารถที่จะเจอคนที่ใช่คนที่ดีได้นะครับแล้วก็ความรักความสัมพันธ์เริ่มจะมีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จที่ดีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจร่วมกันนะครับเหมือนเขาค่อนข้างดูมองเห็นศักยภาพของตัวคุณที่ดีและสามารถที่จะมองในลักษณะของการแบบมองคุณในมุมที่เป็นแบบ number one สำหรับตัวเขาเลยตอนนี้นะครับมายืนหนึ่งเลยนะแล้วก็สามารถที่จะปรับอะไรหลายๆอย่างเข้ากันได้ดีขึ้นใครที่เคยมีปัญหาใครที่เคยมีความรู้สึกที่บาดหมางใจกันหรือความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ตอบรับกันในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับตอนนี้ถ้าเรายังไม่เหนือบากกว่าแรงเราสามารถที่จะให้โอกาสดีๆต่อกันเนี่ยมันก็พร้อมนะครับเหมือนเขาก็น่าจะพร้อมในลักษณะของการที่ กลับมาแล้วก็สานสัมพันธ์ต่อกันเป็นคู่กันได้อีกครั้งหนึ่งหรือ commitment กันได้ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยคือไพ่ให้น้ำหนักในศาสตร์ของการว่าค่อยเป็นค่อยไปแต่ท้ายที่สุดแล้วโอกาสของการที่เขากับเราจะเป็นคู่กันหรือกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันกลับมาคืนดีกันมีโอกาสค่อนข้างสูงแล้วก็สามารถที่จะมีนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เติบโตและพัฒนาร่วมกันได้ในทิศทางที่ดีมากขึ้นเขาคิดนะครับในสิ่งที่เขายังรักยังรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกแบบโอเคกับคุณมากๆเพียงแต่มันอาจจะดูแบบค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อว่าเขาคิดยังไงเพิ่มเติมสำหรับตัวคุณกับเขาบ้างนะครับ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกุมลัคนากุมเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง เปิดมาด้วย5เหรียญเลย แล้วก็เด็กถือไม้ The Hierophant 7 ดาบ Lover นะครับ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่9เหรียญโอเคครับ ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะมันมีปัญหาบ้างแหละ มันมีความไม่ชัดเจนเข้ามาบ้างนะครับ กับในเรื่องของความรู้สึกไม่ตอบรับบ้างในช่วงเวลาหนึ่ง แต่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะดูนิ่งดูช้าจากอัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญคืออัศวินที่มองการไกลแต่มักจะทำอะไรนะช้าหน่อยนะครับ คือช้าแต่ชัวร์เนาะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนค่อนข้างที่จะติด safe zone อยู่พอสมควรนะครับ มีไพ่ใบนี้ด้วยขยายคือ9เหรียญเลย แปลว่าเขาค่อนข้างดูมีความรู้สึกที่เปิดรับนะครับ ในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวเองได้ดีขึ้น พูดง่ายๆคือเขารู้สึกว่าเขารักตัวเองมากขึ้น หรือเขามีความรู้สึกมีความสุขกับการที่อยู่ ตัวคนเดียวในช่วงขณะหนึ่ง แล้วมันทำให้เขาได้คิดอะไร ตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้น หลังจากที่เขาเคยมีการตกระกำลำบากกับการมีปัญหาในช่วงอดีตกับตัวคุณที่ผ่านมา ตอนนี้เขาได้ อยู่ในลักษณะของการได้ฮีลลิ่งตัวเองแล้ว ได้สามารถที่จะอยู่ตัวเองแล้วมันได้คิดอะไรได้แบบตัดสินใจอะไรได้มากขึ้น มันทำให้เขารักตัวเองมากขึ้น พอเขารักตัวเองปุ๊บเนี่ย มันจะเห็นในเรื่องของศักยภาพกับในเรื่องของความรู้สึกที่เผื่อแผ่ หรือมีโอกาสที่จะมองคนอื่นในแง่ดีมากขึ้นนะครับ แน่นอนการที่เรามองอะไรในทางที่ดีขึ้น มักจะส่งผ่านพลังงานดีๆเนี่ยไปสู่คนอื่นได้ดีขึ้น นั่นก็แปลว่าคุณนั่นเองนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าตัวเขาตอนนี้อาจจะยังเหมือนค่อนข้างดูกักกักดูปิดกั้นบ้างกับความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณ แต่ไพ่ขึ้นมาในลักษณะที่ว่าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวเขาก็ ติดต่อมาอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะว่ามีไพ่ใบนี้3เหรียญกับไพ่กงล้อแห่งโชคลาภกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยมาบ่งบอกว่าตัวเขาเนี่ยจะ หมุนกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วจะติดต่อกลับมาอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้มันอยู่ในระยะทำใจที่เขาอาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็อาจจะยังแบบเหมือนต้องดูสถานการณ์ประเมินสิ่งต่างๆนะครับมากขึ้นอยู่ก็อาจจะต้องให้เวลาเขาสักระยะหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะไปต่อมันอาจจะดูบางสิ่งบางอย่างดูคลุมเครือดูไม่ชัดเจนเนาะ เขาอาจจะกำลังเคลียร์ตัวเองก็ได้หรือเขาอาจจะกำลังแบบเหมือนพิสูจน์ตัวเองก็ได้หรือเขาอาจจะกำลังตกผลึกคิดอะไรตัดสินใจอะไรอยู่กับเพียงลำพังตัวเขาเองคนเดียวก็ได้เช่นกันนะครับยังดีตรงที่ว่าเขาเนี่ยยังคิดแล้วยังสันโดษอยู่กับตัวเองเนาะไม่ได้แบบเหมือนกับว่า ไปมีปัญหากับอะไรมากมายเนาะบางครั้งนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะค่อนข้างดูมีเสน่ห์นะครับหรือมีในเรื่องของการคิดมากวิตกกังวลอยู่ในบางครั้งบางคนที่อาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นตัวเลือกนะครับคือ Lover กับไพ่ใบนี้คือ7ดาบเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวเรากับเขาเนี่ยมีปัญหาและมีประเด็นกันในเรื่องของความไม่ชัดเจนตรงเนี้ยหรือความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยมันค่อนข้างดูแบบ ไม่โอเคอ่ะแล้วมันทำให้เขากับเรามีความรู้สึกที่ติดลบกันแบบนี้เนาะดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาได้คิดและก็ทบทวนอยู่แต่จริงอ่ะเขายังรักคุณนะไพ่ใบนี้คือ The Empress นะครับ2ถ้วยเนี่ยไม่งั้นมันคงไม่เกิด The Empress กับ2ถ้วยเนาะเพราะอะไรเพราะว่า The Empress กับ2ถ้วยเนี่ยแปลว่ามันมีโอกาสสูงมากเลยที่เขาจะเลือกเราเป็นตัวจริงนะแต่มันก็มีนะครับที่เขาอาจจะไม่ได้เลือกเราก็ได้นะครับแต่ว่าหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะมีเนี่ย 80% เลยนะครับอีก 20% เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เลือกเรานะครับเพราะว่าปัญหาของคุณมันอาจจะเลื้อรังเกินไปในสำหรับบางคนนะครับเพราะว่าเรากับเขาอาจจะอยู่ในจุดที่อิ่มตัวแล้วนะครับหรือเราอาจจะทำบุญกับเขามาแค่นี้ก็ได้ในสำหรับบางคนแต่นะครับหลายคนเนี่ยยังไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีมากๆและยังสามารถที่จะปรับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกทัศนคติสิ่งต่างๆยังไปในทิศทางที่ดีและยังสามารถที่จะแบบเหมือนพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ค่อนข้างสูงมากๆเพราะเนื่องจากมีไพ่ อย่างที่บอกว่าเป็น Empress นะครับ Empress เนี่ยคือตัวจริงอยู่แล้วยังไงก็เป็นตัวจริงเป็น number one เลยนะครับส่วนไพ่2ถ้วยก็แปลว่าเขายังรักเขายังกอด เราไว้อยู่เขายังโอบอุ้มกับสิ่งที่เราเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงเป็นเพศทางเลือกได้หมดไม่ใช่แปลว่าผู้หญิงอย่างเดียวไม่ใช่ขึ้นว่า Empress แล้วจะแปลว่าผู้หญิงคนเดียวไม่จริงนะครับไม่ได้แปลว่าผู้หญิงอย่างเดียวแต่ มันแปลว่าทั้งหมดได้นะครับ เพราะ Empress เป็นตัวแทนของความสุขความสมหวังในเรื่องของความรักและก็การเงิน ดังนั้นแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยยังได้รับผลลัพธ์ในสิ่งดีๆนะครับ ความรู้สึกดีๆ ถ้าเกิดใครนะครับที่มีความรู้สึกว่าระแวงคิดอยู่กับว่าเขาจะยังคิดว่าเหมือนเราเป็นตัวเลือกไหมเนี่ย จริงอยู่ว่ามันก็มีประเด็นนี้เข้ามา แต่มันมีน้ำหนักที่เขายังเอ็นเอียงมาทางเราเยอะนะเพียงแต่บางทีเขายังไม่ตัดสินใจแบบ 100% เพราะเขายังไม่เคลียร์ใจไง เพราะถ้าเกิดเขากลับมาแล้วเขาไม่เคลียร์ใจคุณก็ว่าเขาอีกเนอะประมาณนั้น พอเขาอยู่คนเดียวคุณก็บอกว่าเขาไม่สนใจเราแบบนี้ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะดูเหมือนกระอักกระอ่วนนะไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงในเมื่อทำตรงนี้ก็ผิดตรงนั้นก็ผิดตรงนู้นก็ผิด ตกลงแล้วอยู่เฉยๆก็ผิด มันก็เลยอาจจะทำให้เขาคิดมาก ก็เลยทำให้เขาแบบปลีกวิเวกไปก่อน เลยค่อยๆคิดในการตัดสินใจหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่ได้แก้ตัวแทนเขานะครับ แค่พูดตามหลัก แล้วก็พูดตามที่ไพ่บอกเท่านั้นเองเนาะ สิ่งที่เขาไม่ชัดเจนก็ให้เขาเคลียร์สินะครับ เราก็ต้องมี limit มีเวลาให้เขากำหนดไป เช่นเรารอได้3เดือนก็3เดือนนะครับ เรารอได้ครึ่งปีก็ครึ่งปีนะครับ แล้วแต่บุคคลเนาะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าเกินครึ่งปี คนเรารักกันอะ3เดือนก็มากแล้วแหละ ในการเคลียร์นะครับเนาะ ประมาณนั้น แต่ก็ระหว่างเคลียร์ก็ต้องใจเย็นนะ ถ้าเราอยากให้เขาเคลียร์นะครับ ถ้าเรายังอยากไปต่อเราก็ต้องรอให้เขาเคลียร์ก็ต้องเคลียร์ให้จบก่อน อย่าเพิ่งไปว่นเวอร์วุ่นวายกับเขานะครับ ถ้าเกิดเขายังไม่ได้จบ อะไรแบบนั้นเราก็ต้องอดทน เราก็ต้องรอนะ ไม่ใช่ไปนอยใส่เขา ไม่ใช่ไปแบบนั้นประชดแบบนี้นะครับ อันนี้คืออยากจะฝากบอกนิดนึงเนาะว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการที่จะให้เขาเคลียร์ก็อดทนเคลียร์นะครับ เพื่อให้เขาได้ เหมือนกับว่า ทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องอ่ะเราจะได้สบายใจกันทั้งคู่ถูกไหมครับ โอกาสที่เขากับเรายังจะกลับมามีความรู้สึกดีๆ ความรักดีๆต่อกันอ่ะมันมีค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะยังเข้าหาตัวเราได้เนี่ย เพราะมีไพ่ใบนี้เลยนะ ก็คือไพ่กงล้อแห่งโชค ชะตาพร้อมกับเด็กถือไม้ ค่อยเป็นค่อยไป คุณมี passion ก็ดี แต่อย่าหมด passion นะครับ ถ้าหมด passion ทุกอย่างก็จบเหมือนกันนะ เด็กถือไม้คือพยายามติดต่อสื่อสารได้ แต่ก็อย่าพุ่งพูดในเรื่องของความสัมพันธ์ อย่าพุ่งพูดในลักษณะของการที่มันเป็นความหึงหวงความหวาดระแวงหรืออะไรแบบนี้ ให้เราพยายามค่อยเป็นค่อยไป ถ้ายังไม่ถึงกำหนดก็อย่าพึ่งในการตัดสินใจรอให้เขาพร้อมในที่สุดเขาจะบอกเราเองแหละครับ ประมาณนั้นเนาะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพราะว่าทุกอย่างยังสามารถที่จะลงเอยกันได้ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์เริ่มมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ สู้ๆนะครับสำหรับใครที่เป็นคู่กันก็ขอให้สมหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดอย่าเหมารวมว่าเป็นดวงของคุณคนเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการดูดวงแบบส่วนตัวแบบคนเดียวอันนี้ดูดวงส่วนตัวได้นะครับแอดไลน์ได้ที่ boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ